เบอร์ดีที่สุดพลิกชีวิตให้ดีที่สุด ตัวเลขไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่มีพลังงาน ศาสตร์ของการถอดรหัสตัวเลข เป็นการนำพลังตัวเลขมาใช้ ตัวเลขที่อยู่กับเราตลอดเวลา ก็คือตัวเลขบนโทรศัพท์มือถือ เป็นพลังตัวเลขที่พลิกชีวิตคุณได้
เมื่อก่อนเนี่ยปิ่นนะคะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพค่ะ ก็อยากจะให้เหมือนกับว่ามีอะไรมาเสริม อาจารย์เนี่ยก็แนะนำนะคะมาเป็นเบอร์ของทาง AIS ค่ะ หลังจากที่ปิ่นเปลี่ยนเบอร์แล้วนะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของจิตใจค่ะที่ดีขึ้น พอหลังจากที่จิตใจเราดีขึ้นแล้วอะสุขภาพของเราก็ดีขึ้น เบอร์มงคลจาก AIS เลิศที่สุดค่ะ
ตอนแรกใบเตยมีอารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์เสียอารมณ์ร้อนได้ง่ายมากเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้มันส่งผลกระทบกับในเรื่องของความรักนะคะ ถึงขั้นแตกหักเลย หลังจากที่เปลี่ยนเบอร์นะคะทำให้เราสามารถใจเย็นขึ้นทำให้ใบเตยเนี่ยได้ทั้งเรื่องงานนะคะ เรื่องความรักรวมถึงโชคลาภที่ปังมากๆเลยค่ะ
ตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์มงคลมาเนี่ยมันพลิกชีวิตได้จริงๆครับโอกาสหลายๆอย่างมันเข้ามามันไม่ได้เข้ามาแค่โอกาสเดียวครับมันเข้ามาหลายๆทางเรารู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นจริงๆอะ
เบอร์มงคลจาก AIS พลิกชีวิตสู่ความสำเร็จ
อยู่กับ AIS ดีที่สุด